กราบสวัสดีงามๆทุกเสียงทุกสายนะฮะ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับทุกๆวันนะครับผู้ฟังครับมาช้ามาเร็วก็มา ก็อยากให้ฟังเพลงเยอะๆหน่อยนะฮะเพราะบางที่ก็ อาจจะเปิดเพลงไม่ค่อยถูกใจนะฮะ ก็จะได้ฟังนานๆ ทุกผลงานเพลงนะครับฟังครับที่สถาพรมาเปิดในช่วงของผมเนี่ยก็จะเป็นเพลงที่ผมร้องเอง นะฮะรวมไปถึงนะครับเพลงที่ หลวงพ่ออานนท์อภิชาโตท่านประพันธ์ให้ นะครับ ก็จะได้ฟังกันนะ คลื่นอื่นไม่มีฮะมีคลื่นเดียวนะครับ ส่งไปทาง YouTube ก็ไม่รู้จะมีคนโหลดไปเปิดไหมนะฮะเพราะด้วยความเป็นศิลปิน ที่ไม่ดังนะอย่าเรียกผมว่าเป็นศิลปินเนาะผมก็กระดากปากอยู่ <laughs> มันไม่ได้ดังขนาดนั้นนะฮะแต่ด้วย ผมเป็นเรียกง่ายๆคือผมเป็นอะไร เป็นคนร้องเพลงนะครับร้องเพลงดีกว่านะเป็นศิลปินกระดากปากเนี่ย <laughs> มันไม่คือ <laughs> ก็ประมาณนั้น นะฮะคนร้องเพลงที่พอร้องได้นะครับก็ได้รับเกียรตินะฮะจากหลวงพ่อ ให้ ร้องเพลงที่ท่านประพันธ์ให้ แล้วก็รวมไปถึงครับผลงานเพลงเขาเรียกว่าตามตลาดนะฮะ หลายๆผลงานเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงหมอลำนะฮะที่เราไปร้องกันพักหนึ่งนะฮะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรฮะ สโลล็อก ที่เป็นแนวอีสานเขาเรียกว่าอินดี้นั่นแหละอีกชุดหนึ่งนะครับแล้วก็เพลง โคราชนะครับเป็นกึ่งโคราชนะสำเนียงโคราชอีกชุดหนึ่ง ก็สลับสับเปลี่ยนกันไป เป็นเพลงลักษณะว่าเป็นลูกทุ่งอกหักก็ชุดหนึ่งนะฮะ ร้องมาเยอะครับเป็นแค่คนร้องเพลงอย่าว่าเป็นศิลปินเลยศิลปิน มันห่างไกลจากผมนักนะฮะรู้ตัวดี ความประสบผลสำเร็จอะไรต่างๆมันไม่มีนะฮะ คือในอาชีพศิลปินในสถาพรได้อะไรมั่ง จริงๆไม่ได้อะไรเลยนะฮะหักลบกบหนี้แล้วเท่าเดิม <laughs> คือได้มาก็ลงทุนไปได้มาก็ลงทุนไปมันก็เลย ไม่ได้อะไร แต่จริงๆที่ได้มาก็คือจริงๆก็คือในเรื่องของการจัดรายการวิทยุกับความเป็นช่างนี่แหละครับ ที่มันได้มาจริงๆ คือทำปุ๊บได้ตังค์นะฮะแล้วก็ เราก็ได้แบบพอสมควรนะครับที่พอจะเลี้ยงตัวได้ มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะครับ นะฮะก็คำพูดคำนี้ยังใช้ได้ดี เนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ อยากจะมีวิชา ก็ต้องเหนื่อยกว่าคนอื่น โลกนี้นะครับฟังครับไม่มีสูตรสำเร็จ นะไม่มีจริงๆจะบอกว่าทำอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยเขาทำแบบนั้นเขารวย เราไปทำเองไม่รวย เพราะมันไม่มีสูตรฮะ ความร่ำรวยความสำเร็จ เพราะฉะนั้นครับต้องค่อยๆหา นะค่อยๆหา คนวิ่งเร็ว หรือจะสู้คนเดินทน เนี่ย คนวิ่งเร็วนะเขาวิ่งปุ๊บเขาก็หยุดนะ แต่คนเดินทนเดินปุ๊บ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 นะเดินไปเรื่อยๆ แต่ไม่หยุดนะครับ ก็เหมือนกันสถาพรแต่วิ่งเร็วเนี่ยอันตรายกว่า ผมล้มมาแล้ว <laughs> วิ่งเร็ว แต่ถ้าคนวิ่งแบบเหยาะๆหรือค่อยๆเดินนะฮะเขาก็จะปลอดภัย นะฮะปลอดภัย พอมีสติ นะฮะเราก็อยากเร็วเนาะอยากประสบผลสำเร็จในชีวิตเร็วๆ พอความเร็วเรานี่แหละฮะท่านผู้ฟังที่มันทำให้เราพลาด การตัดสินใจที่เร็ว มันก็พลาด การที่ทำอะไรเร็วๆมันก็พลาดค่อยๆทำ สติมาปัญญามีนะท่านผู้ฟังอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ผมเอง ก็ใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยเป็นคนที่หามๆเนาะนะฮะท่านผู้ฟังครับหามๆในตอนเป็นหนุ่มๆเป็นวัยรุ่นหรือเป็นคนที่ใช้ชีวิตคือ คิดว่าตัวเองเก่งเพราะตัวเองเรียนเก่ง นะครับ คนโง่ที่เรียนเก่ง <laughs> คือเรียนหมายความว่าผมมันเป็นคนโง่นะครับฟังครับแต่ที่เรียนเก่งได้เพราะว่าผมย้ำ ในการอ่านหนังสือแต่ละเล่มนะครับฟังครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะอ่านครั้งเดียวแล้วจบแล้วจำได้เลย แต่ผมไม่ใช่อ่ะแต่ผมต้อง2 ครั้งหรือ3 ครั้งกว่าจะย้ำกว่าจะจบกว่าจะจำได้นะ แต่พอจำได้มันจำลึกเลยเดี๋ยวท่านผู้ฟังจำลึกมาก นะฮะจำลึกได้ นะเวลามีปัญหาเรื่องของการงานต่างๆ ผมก็จะนำวิชาความรู้เนี่ยออกมาใช้ได้ทันการ ขนาดเมื่อวานนี้ยังสมองยังประมวลผลไม่ทันนิดหนึ่งฮะนี่เห็นไหม บางเรื่องบางอย่าง มันก็ มีนิดหน่อยนะ <laughs> นิดหน่อย ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบหรอกเนาะ ในชีวิตนี้ในโลกนี้ครับ ในหลักพุทธศาสนาเช่นกันนะครับผมทำไมถึงชอบยกในเรื่องของพุทธศาสนาสถาพรเป็นผู้รู้ผู้ ตื่นผู้เบิกบานหรือไม่เลยฮะท่านผู้ฟังครับแต่ด้วย แนวคิดนะครับฟังครับทำให้ผมคิดว่าโอ้ศาสนาพุทธเนี่ย เป็นศาสนาที่ต้องค้นหา ค้นหาอะไรค้นหาความจริง นะของชีวิต ศาสนาเป็นศาสนาที่ไม่ต้องค้นหา ไม่ต้องค้นหาอะไรไม่ต้องค้นหาความจริงทำไมพูดอยู่นี้ล่ะเพราะความจริงมันอยู่ในโลกอยู่แล้วอยู่ในธรรมะ ทำไมต้องค้นหาทำไมต้องไม่ค้นหา บางครั้งก็ต้องค้นหา ถ้าเรายังหาความจริงไม่เจอ นะ แต่ถ้าไม่ต้องค้นหาคือเราหาความจริงเจอแล้วธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติคือธรรมะ ธรรมะคือความจริง เนี่ยง่าย นะฮะผมไม่ใช่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน <laughs> ผมก็มีกิเลสเหมือนกันนะฮะแต่ด้วย เวลาคุยเนี่ย เวลาคุยกับใครหรือคุยทำอะไรผมจะพูดแบบธรรมะธรรมะคืออะไรคือความจริง ความจริงที่ได้พูดไป นะฮะความจริงเป็นสิ่งที่เราพูดแล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นนะฮะธรรมะเนี่ยคือก็เช่นกันนะฮะพูดแล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นธรรมะ ความจริงก็คือถ้าพูดแล้วเดือดร้อนนะครับอย่างเช่นณตอนนั้นเขากำลังมีความเศร้าโศก เราไปพูดเล่นพูดหัวหรือหยอกล้อกับเขานั่นไม่ใช่ความจริงเพราะไม่ใช่ธรรมะ นะฮะไม่ใช่ความจริงณตอนนั้นนะครับสถานการณ์ณตอนนั้นต้องเศร้าโศกไปก่อเขาเสียใจเขาแสดงความเสียใจไม่ใช่สนุกสนานโปกฮานั่นไม่ใช่นั่นคือไม่ใช่ความจริงความจริงคือเป็นแบบนี้เราจะก็อยู่ได้ ความจริงก็คืออยู่แล้วไม่เดือดร้อนแก่ตัวเราและคนอื่นง่ายสุดๆเลย ผมทำไมถึงพูดอย่างนี้ได้อะ อายุใกล้เลข5แล้ว จะคร่อมปร่อมปรอแล้ว <laughs> ก็เลยรู้ นะฮะเขาเรียกวัยวุฒิถึงนะฮะวัยวุฒิถึง คุณวุฒิเนี่ยผมคิดว่าผมเรียนจบมานานแล้วนะฮะคุณวุฒิเนี่ยความรู้ทางด้าน วิชาการ ที่จะนำมาเลี้ยงอาชีพเนี่ยผมว่าเต็มละ นะครับแต่ด้วยเรื่องวัยวุฒิเนี่ยความนิ่งความสงบเย็น ความ เขาเรียกว่าความอะไรความที่เราจะต้อง นิ่งเนี่ยท่านผู้ฟังไม่มีนะตอนนั้นนะเขาเรียกวัยวุฒิยังไม่ถึงพอถึงจุดนี้ปั๊บ เอาความนิ่งมันมา ก็ดีนะฮะทุกอย่างดีหมดเลย นะครับ สถาพรไม่รวย ก็ดีเมื่อเช้านี้ผมไปเช็ค Facebook ผมนะครับผมก็ไปเช็คตรงโปรไฟล์ผมก็ไปเห็นคลิปคนหนึ่งนะครับเป็นคนที่ไหนไม่รู้เหมือนคนต่างประเทศหรือเป็นคน อิสลามหรืออะไรเนี่ยฮะเขาบอกว่าผม ไปโพสต์ในอะไรเนี่ยนะฮะให้หัดมีมารยาทหน่อย ผมก็อ๋อก็ดีนะครับจะได้รู้ว่าใครเป็นใคร <laughs> พอผมไปเช็คโปรไฟล์เขาผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะฮะเราก็ไม่รู้จากกันผมก็เลยถามว่าผม ไปทำอะไรให้คุณมาว่าผมเนี่ยแบบนี้นะฮะ นะก็ประมาณนั้นแต่ไม่ได้โกรธได้อะไรนะฮะไม่โกรธก็ไม่เป็นไรนะครับก็คิดง่ายๆนะฮะคิดว่า โลกนี้จะเอาอะไรมากมายแน่นอนหากเราจะไปแค่ ไปนั่นประโยค ไปเอาชีวิตของเราไปผูกกับประโยคแค่ประโยคเดียวแล้วเอาไปเอาชนะเขาแค่คนคนเดียวไร้ประโยชน์นะฮะ เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องเนี่ยเยอะแยะมากมายพ่อแม่พี่น้องผมเยอะนะฮะ แค่คนคนเดียวไม่ชอบที่ผมบอกนะบุคคลมี3จำพวกเนาะ <laughs> นะฮะพวกที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไขพวกที่เฉยๆกับเราพวกที่เกลียดเรายังไงก็ไม่ชอบเรา อย่าไปสนใจนะครับผู้ฟังครับอยู่กับคนที่เขารักเรานะทำดีกับคนที่รักเราก็พอ นะฮะคนที่เฉยกับเราก็เห็นก็เฉยๆนะไม่มีธุระปะปังก็ไม่ได้คุย คนที่เกลียดเราเนี่ยฮะรู้ว่าเขาเกลียดเราไม่ต้องเข้าไปหา เอาความศรัทธาและความดีที่เราทำให้เขาเห็นให้เขาอิจฉา เนี่ยเหมือนกับผมจนนี่แหละครับผมคนจนนะผมบอกผมจนนะไม่ได้รวย นะฮะ จนผมจะจน จะเป็นคนจนที่มีความสุขให้คนรวยเขาอิจฉา นะ คนรวยเขาก็ทำงานงกงกโอ้ นะ อวดร่ำอวดรวยเลยไอ้คำว่าอวดรวยเนี่ยไม่ว่ากันเพราะว่าแต่ละคนต้องโชว์ในสิ่งที่ตัวมีเองมี นะฮะแต่ด้วย ผมจนผมก็ไม่รู้จะโชว์อะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ทำได้ก็คือ ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข ให้คนรวยอิจฉาโอ้ยสถาพรมันมีความสุขได้ตื่นเช้ามามันก็มาตั้งจัดรายการหัวเราะเอิกอักเอิกอักเอิกอักไปเจอใครก็ยิ้มหัวเราะหมดเลย ก็เพราะทุกคนเป็นครอบครัวนี่แหละครับทุกฟังไม่มีอะไรมากมาย หากเราจะไปยึดติดนะครับว่าโอ้ยเราจะต้องประสบผลสำเร็จนะรวย ใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิใครฉันนะสิใครอยากมีบ้านโตฉันนะสิฉันนะสิใครอยากมีรถโก้ฉันนะสิฉันนะสิใครอยากมีแฟนสวยฉันนะสิฉันนะสิไม่มีจริงนะฮะท่องเอา <laughs> ผมเห็นคนท่องแบบนี้นะครับฟังครับทำไมถึงสถาพรท่องได้ ก็ผมอยู่ในธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วนะฮะธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว พอได้เจอนะฮะเรื่องพวกนี้ ผมก็เลยเข้าใจอ๋อมันเป็นการมอเตอร์เวทให้เรา เข้าไปหลงอยู่ในงมงายในเรื่องวัฏจักรความโกหกหลอกลวง แต่สถาพรอยู่ไหมอยู่จนจบครับเพื่อให้เกียรติการจัดงานสถานที่ แต่เชื่อไหมก็ใจหนึ่งก็เชื่อใจหนึ่งก็ไม่เชื่อนะวางเป็นกลาง เชื่อเนี่ยมีคนหลายๆคนนะครับที่บอกว่าร่ำรวยขับรถเบนซ์มานะครับเนี่ยไปถ่ายรถลูกกับรถเบนซ์สิเนี่ย นะฮะเราก็ไปถ่ายจริงๆมันไม่ใช่รถเราเป็นการโกหกทั้งนั้นเลยเขาเรียกการมอเตอร์เวท นะฮะแต่รถเรามามอเตอร์ไซค์เก่าๆเฮ้เราจะรวยกันแล้วนะฮะท่องไปมีเงินอยู่ในกระเป๋า1,000เขาก็บอกลงทุนก่อน350นะซื้อรหัส ไม่ได้ประโยชน์เลยเติมมอเตอร์ไซค์มาเสียเวลาอีกวันหนึ่ง นี่คือการมอเตอร์เวทครับแต่ที่นี่คนรวยๆจริงมีไหมสารพันก็มีเฉพาะแม่ทีมนั่นแหละฮะจริงๆ แม่ทีมนั่นแหละที่รวย นะครับจากการได้เงินมอเตอร์เวทเรานั่นแหละนะฮะเงินค่ารหัสเรานั่นแหละ ก็เหมือนกับอะไรเฮ้ยที่เขาเล่าผมอะไรเนี่ย อะไรเขาเรียกว่า เงินร้อยแลกล้านธุรกิจบุญนั่นแหละท่านผู้ฟังจะมีเงินจากต่างประเทศมาเป็นหมื่นๆล้าน มาให้คนไทยได้ ยืมได้กู้ ได้แจกคนละล้านโดยการสมัคร รหัส คนละ300เนี่ยเห็นไหม300นะครับรออีกประมาณ 6-7 เดือนนะครับเงินก็จะเข้ามาแล้วก็มาแจกประเทศไทยไม่มีจริงฮะหลอกลวงทั้งนั้นเลยนะครับไม่มีจริง แม้แต่คุณซื้อลอตเตอรี่100นะครับฟังครับใบละ100นะที่80ก็หาไม่เจอ80ทางอะไรตำรวจอะไรเนี่ยผมเห็นดูข่าวอยู่นะ หาลอตเตอรี่80 บาทไม่เจอนะฮะ100 บาทไม่เจอมีแต่80 บาท แม้ใส่ชุดเต็มยศนะครับฟังครับใส่ชุดเต็มยศมีลูกน้องไปเป็น10 10 20ไปถามว่าขายลอตเตอรี่เท่าไหร่ คนขายก็ได้แต่ยิ้มหัวเราะแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็โปรโมท80ใช่ไหม80ค่ะก็พูดนำเขา ก็บอกว่าลอตเตอรี่ใบละ100ไม่มีแกหาเลยเนี่ยครับแกลองแต่งตัวธรรมดาเนี่ยแกถามชาวบ้านเนี่ย นั่นมันไม่ใช่ความจริงนะท่านผู้ฟังครับเนาะความจริง ประเทศเราเนี่ยชอบโกหกกันเนาะแม้แต่อะไรนะผู้นำประเทศอะไรเนี่ยไปที่นู่นที่นี่เอาคนจังหวัดหนึ่งไปแล้วก็ไปเชียร์กัน อยู่นานๆนะโอ้โห อยู่แค่ 7-8 ปีจะตายกันอยู่แล้วนะ <laughs> นะเศรษฐกิจก็โอ้ยอะ เงียบสงบเย็น <laughs> โอ้ยนะเงียบสงบเย็นจริงๆไหมสถาบันก็จริงครับเงียบสงบเย็นก็อยู่ดีนะฮะไม่ต้องมีอะไรมากมาย ชีวิต ก็ไม่ต้องคิดถึงอนาคตนะฮะใช้ปัจจุบันให้ดีที่สุดนะ วางแผนอนาคตได้ แต่ค่อยๆใช้ชีวิตประจำวันของเราให้ดีที่สุดก็พอเนาะเนี่ย เห็นไหมไม่มีรายการที่ไหนนะฮะที่จะคุยแบบผม <laughs> หายากนะ <laughs> คุยได้หมดนะแต่รู้ฟังนะคุยได้หมดนะครับทุกเรื่องนะครับก็ต้องขอบพระคุณก่อนนะฮะไปกับศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพดีเจน้องนาง เอาใครที่จะรีบสั่งซื้อนะครับนะฮะ ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะครับรีบสั่งซื้อนะครับเพราะว่าผมวันที่17 18 19ผมไปธุระนะครับไปธุระนะครับผมไปธุระนะ17 18 19นะครับผมไปธุระ จะไม่มีคนส่งนะฮะนะครับแต่19น่าจะมาเย็นๆ นะครับยังไงก็สั่งดักหน้าไว้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ นะครับสั่งดักหน้าไว้ก่อนก็แล้วกันใครที่จะสั่งผลิตภัณฑ์นะ แล้วก็ในส่วนของร้านสถาพรอิเล็กทริกก็ต้องขอบคุณเหมือนเดิมพี่ผินนะครับในเรื่องของการเอาทีวีมาซ่อม นะครับขอบคุณไปกับโรงเรียนดอนไพรวิทยาคมครับให้สถาพรไปทำปั๊มน้ำให้ submerse นะครับ ระบบ ช็อตระบบเสีย ไฟมันช็อตนะครับก็โอเคจัดการให้เรียบร้อยนะฮะทุกๆเสียงทุกๆสายทุกกำลังใจเลย นะฮะร้านสถาพรอิเล็กทริกครับเรายังรับซ่อมนะฮะเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดเลย นะฮะ ทุกชนิดนะครับ ไฟแรงสูงทำไหมโอ้ไม่ทำตายแน่ๆเลย <laughs> ระบบโซลาร์เซลล์ทำไม่ทำครับนะแต่ก็ยังผูกพันธมิตรกันกับร้าน สุปกรณ์การเกษตรนะครับนะฮะเราก็ผูกกันใครที่อยากได้ปั๊มน้ำเครื่องตัดหญ้าร้านสุปกรณ์การเกษตรนะฮะ ใครที่อยากจะเจาะบ่อบาดาลติดต่อผมได้นะครับเจาะบาดาล ติดเป็นปั๊มเจ็ต หรือเป็นบ่อใหญ่นะ บ่อ3นิ้ว4นิ้ว นะครับ5นิ้วบอกเลยนะครับเจาะได้หมด จะใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์สถาพรได้ไหม ได้หมดครับ ได้หมดเลย จัดการให้ไม่ต้องห่วง นะครับอันนี้เป็นในส่วนหนึ่งที่ สถาพรได้รับมอบหมายนะฮะจากทางบริษัทให้ทำ ในเรื่องของระบบโซลาร์เซลล์ประปา เจาะบ่อบาดาลด้วยรับเจาะด้วยนะครับรับเจาะนะฮะ รับเจาะบ่อบาดาล รับในเรื่องของ ติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ ระบบ submerse นะครับก็จัดไปนะฮะได้หมดเลย สถาพรเนี่ยอยากจะเจาะบาดาล ใน กลางทุ่งนาหน่อยติด submerse ติด แผงโซลาร์เซลล์ให้ด้วยได้ไหมได้เลยครับ แพงไหมไม่แพงนะฮะหลัก2นิ้ว 2 นิ้วเนี่ยลึกไม่เกิน50เมตรนะครับไม่เกิน50เมตรนะ submerse 2นิ้วไม่เกิน50เมตร นะครับ ก็ประมาณ 20,000 หน่อยๆรวมแผงด้วยนะครับแผงด้วยแต่ไม่รวมค่าติดตั้งนะครับอันนี้อุปกรณ์ นะครับก็ 20,000 หน่อยๆนะฮะ ติดตั้งก็ไม่ยากครับผู้ฟังครับก็ไม่แพงเท่าไหร่ มีอุปกรณ์มีสายมีนิดหน่อยนั่นแหละครับนะฮะตามนั้น นะครับก็ไม่แพง 20,000 กว่าบาทโอ้สาพน่าสนน่าสนเจาะบาดาล นะ ตอนนี้อุปกรณ์ในเรื่องของโซลาร์เซลล์มันถูกลงอีกหน่อยหนึ่งนะฮะท่านผู้ฟัง นะครับก็เรียกเป็นพลังงานทางเลือก เมื่อก่อนนี้ผมที่มาซื้อมาติดที่บ้านเจ้าของนะฮะแผงโซลาร์เซลล์แผงนึงเนี่ย ตกอยู่น่าจะประมาณ6 ถึง 7,000 นะ 6,800 ถึง 7,000 แต่ทุกวันนี้ 4,000 กว่าบาท นะครับ 4,100 4,200 4,300 แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อ แล้วแต่กำลังวัตต์ แล้ว ได้ไฟดีด้วยนะโอ้รุ่นของผมนี่เป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่าเป็นรุ่นอะไร โพลีรุ่นแรกๆเลย การผลิตไฟนี่ก็ไม่ค่อย work <laughs> หรือเป็นที่แดดไม่รู้นะ <laughs> เป็นที่แดดด้วยนะ บ้านเราก็เอาได้แค่นี้ก็คือแค่นี้เนาะความพอใจ นะก็ประมาณนั้นนะฮะนี่แหละครับฟังครับในเรื่องของการจัดรายการของสถาพรเนี่ยก็ได้ตอนเช้านี่แหละฮะมีเรื่องราวเล่าสู่กันฟังมากมาย นะครับก็พอที่ทำได้เรื่องราวต่างๆที่ได้พูดคุยกันนะสถาพรก็ป้ายทั่ว ชีวิตหนึ่งนะครับฟังครับใช้ชีวิตไปคุ้มค่าไหมสถาพรคุ้มแล้วนะฮะ ถ้านึกตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับได้บวชเณร2ครั้งนะฮะ ได้บวชเณร2ครั้งนี่โอ้ได้บุญเยอะเลยตอนเป็นเณรเนี่ยเหมือนผ้าขาวเลยนะตอนนั้นนะ รู้สึกตัวเองมีคุณค่าทันทีเลยการบวชเณร มีหลวงพ่อ ตอนนั้นถ้าเป็นเจ้าวาดหลวงพ่อเพชรนรุตตโมนะฮะจำได้เลย นะฮะหลวงพ่อเพชรนะครับเป็นเจ้าวาด แล้วก็มีหลวงลุงหลอดนะครับนะฮะ หลวงลุงหลอดในหลวงลุงผมเลย นะครับมีหลวงน้ายังจำได้เลยครับโอ้ยหลายหลายท่านเลย นะครับบวชที่วัดหนองยะงามเมื่อก่อนนี้ เขาเรียกบ้านนอกในเมืองเท่านั้น <laughs> บ้านนอกในเมือง นะครับคืออยู่ในเมืองแหละแต่ว่ามันเหมือนบ้านนอกเลยนะฮะ นะครับก็ประมาณนั้น ก็เล่าสู่กันฟังได้นะฮะอาสาพร เดี๋ยวมีรายการที่จะเล่าการบวชเณรได้ไหมบวชเณรได้ครับ ได้เล่าเรื่องการบวชเณรตอนเป็นเด็กนะนึกได้จำได้ไหมสาพรจำได้ครับคลับคล้ายคลับคาแต่แม่นน่าจะถึง 90% เพราะว่าในเรื่องของชีวิตประจำวันของคนเนี่ยความจำของคนเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกัน ของผมนี่ความจำเนี่ยถ้าผมจำแล้วผมจะฝังเลย เราเคยทำผิดอะไรนะครับไปโรงเรียนตอนอยู่ประถมเป็นยังไงเล่าสู่กันฟังได้หมดนะฮะโอ้ผ่านมาตั้ง 30-40 ปีนี่สาพรจำได้หรือจำได้ครับจำได้นะแต่ตั้งแต่จำได้ตั้งแต่ตอนแม่หาบผมน่ะแม่ผมก็ตัวเล็กๆนะครับ แล้วผมตัวเล็กขนาดไหนล่ะอยู่ในหาบที่แม่หาบได้ แม่ส่วนมากก็เราชอบเดินนะแม่ฉันช่วยเดินสงสารแม่เนาะตอนเดิน พอเดินไม่ไหวก็แม่ก็นั่งหาบไปเราไม่รู้หรอกครับแม่เหนื่อยขนาดไหนนะตอนนั้นเนาะเล่าสู่กันฟังได้หมดเลย โอ้ยเนาะสถาพรนี่ แม่นเนาะ <laughs> แม่นเดี๋ยวเราฟังครับเขาเรียกว่าวัยวุฒิครบนะฮะอายุเริ่มเยอะนะครับการเล่าเรื่องราวต่างๆก็พอจะคุยได้ นั่นเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยห่างหายเลยในเรื่องของหลักศาสนานะครับ หลักศาสนา นะฮะพระพุทธองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสมาดีแล้วสอนดีแล้วนะครับเราแค่นำมา หลายๆคนบอกว่าโอ้สถาพรอยากบวชนะนี่มีโพสต์คนหนึ่งบอกบวชหาสถานที่สัปปายะดีๆนะครับปฏิบัติเพื่อให้รู้แท้ไม่มีรู้หรอกครับนะฮะ มีแต่คุณเข้าใจนะครับ เอาศีลห้าให้ครบแล้วปฏิบัติตามศีลห้านั้น ให้ครบ นะครับ ถ้าคุณยังไม่มีเวลาคุณยังไม่มีอะไรคุณดูแล้วก็ท่องศีลห้าอย่างสถาพรนะ เอ้ามาท่องกันตอนเช้านี่ต่อศีลไปเลยเนาะ ปาณาติปาตาวี ไม่ฆ่าสัตว์สถาพรฆ่าไหมไม่ฆ่า สถาพรลักทรัพย์ไหม ไม่ลัก สถาพร ประพฤติในกามคุณไม่ประพฤติผิดรักเดียวใจเดียว สถาพรไม่ โกหกไหมไม่โกหกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องจริง พูดจริง นะครับสถาพร ข้อสุดท้ายดื่มสุราไหมผมไม่ดื่มอยู่แล้ว นะครับไม่ดื่ม แสดงครบเนี่ยพอ ปฏิบัติตามนี้นะฮะ อยู่ได้เลยนะความสุขที่แท้จริงอยู่แค่ตรงนี้ศีลห้า ศีลห้าพาพ้นทุกข์นะครับคิดให้ได้นะท่านผู้ฟังไม่ต้องไปสรรหาครูบาอาจารย์มากมาย ถ้าอยากจะสรรหานะครับหลวงพ่อนวลพิชาโตนี่แหละนะครับมาแล้วท่านจะรู้เลยว่าโอ้ ชีวิตนี้มันง่ายขึ้นกว่าเยอะเก่าเยอะนะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากมาย อ่ะนะครับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วครับรักและคิดถึงเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับสวัสดีครับเหมือนเดิมครับสวัสดีครับ